สำหรับน้องๆนักศึกษาที่เพิ่งเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นครั้งแรก น้องๆก็จะได้พบกับเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ และสถานที่ใหม่ๆเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน แล้วน้องอาจจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของน้องๆ เช่น เงินไม่พอใช้ หารายได้พิเศษ ผลการเรียนตกต่ำไม่รู้จะทำอย่างไร เข้ากับเพื่อนไม่ได้ ไม่ชอบสาขาที่เรียนจะทำยังไง อยากขอทุนการศึกษา อยากกู้กยศ อยากกู้กรอ สัญญากยศมีปัญหา เมื่อไหร่เงินกยศจะเข้า จบมาจะทำงานที่ไหน จบมาจะทำงานอะไร น้องๆไม่ต้องห่วง งานสวัสดิการของเรามีทางออกให้กับน้องเสมอ งานสวัสดิการเป็นหน่วยงานหนึ่งของสำนักงานพัฒนานักศึกษา สังกัดสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีหน้าที่ให้บริการสนับสนุนด้านสวัสดิการแก่นักศึกษา สาม ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านทุนการศึกษา ทุนการศึกษามี สาม ประเภท ทุนขาดแคลนทุนทรัพย์ สำหรับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้มีโอกาสเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษา ทุนเรียนดี สำหรับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นในแต่ละคณะ ได้รับทุนการศึกษาและยกเว้นค่าเล่าเรียน ทุนเฉพาะสาขา สำหรับนักศึกษา เฉพาะสาขาตามเงื่อนไขของผู้มีจิตศรัทธาบริจาค หรือเจ้าของทุน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ให้บริการกยศและกรอ กยศ กู้ได้ทุกคณะ ทุกสาขา และทุกชั้นปี
กรอ สามารถกู้ได้บางสาขา บางคณะ คณะที่กู้ได้ ได้แก่ คณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบ คณะเภสัชศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะศิลปศาสตร์ กลุ่มที่หนึ่ง โดยสาขาที่กู้ได้ กลุ่มที่สอง โดยสาขาที่กู้ได้ กลุ่มที่สาม โดยสาขาที่กู้ได้ และกลุ่มที่สี่ โดยสาขาที่กู้ได้ แนะแนวและจัดหางานให้บริการ แนะแนวการศึกษา ให้คำปรึกษาด้านการเรียน ด้านอารมณ์ และด้านชีวิตส่วนตัว จัดหางานพิเศษให้นักศึกษาทำในเวลาว่างระหว่างเรียน จัดอบรมให้ความรู้ เช่น โครงการเตรียมความรู้สู่โลกอาชีพ โครงการพัฒนาบุคลิกภาพ โครงการ ยู บี ยู Job Fair สำหรับที่ตั้งงานสวัสดิการนักศึกษา ตั้งอยู่ที่ตึกอธิการบดีหลังเก่า
ช่องทางการติดต่องานสวัสดิการนักศึกษา หนึ่ง แผนที่ สอง เว็บไซต์งานสวัสดิการนักศึกษา สาม หน้าเว็บ อาร์ อี จี สี่ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก กยศ ห้า เฟซบุ๊ก ทุนการศึกษา หก แฟนเพจ เฟซบุ๊ก แนะแนวและจัดหางาน
และอีกหนึ่งช่องทางผ่านเว็บไซต์ Google โดย search คำว่า สำนักงานพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี